อืม เออ ซาฟารีอยู่ไหนซาฟารี เน็ตตกเน็ตตกค่ะ <laughs> เน็ตตกเน็ตตกค่ะ ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่ค่ะเน็ตตก เอาภาพ เอาภาพเก่าลง ขออนุญาตขึ้นใหม่นะคะ เน็ตตกค่ะเน็ตตกค่ะ <laughs> ตกเวทีโหเอาภาพ เอาภาพ เอาภาพเก่ามาลงนะคะทุกคน ตกเวที ตกเวที <laughs> Hello, I fall down from um, เอ่อตกเวทีพูดภาษาอังกฤษว่าอะไรนอโอ้ยายสมใจ <coughs> สวัสดีค่ะยายสมใจ คิดถึงยายสมใจ คิดถึงนะ พูดกับคุณสายพินอยู่ <coughs> โอ้รู้สึกว่านานอ่ะ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน แม่เพ็ญไม่ได้ขึ้นเวทีตั้งปีใหม่เลยนะ <laughs> ฮัลโหล <coughs> John Gibson <laughs> coming up again เออไม่ได้มาหาแม่เพ็ญนาน <coughs> ใช่ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ต่อกันนานเลยนะ You lose your con connection. Yes, yes. <laughs> I lost connection. I come back now. <laughs> Thank you, and you come back to me too. คือแม่เพ็ญไม่ได้ไลฟ์สดตั้งนานแล้วค่ะยายสมใจ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ไม่ได้ขึ้นเลย แล้วก็ไม่ค่อยได้ทำอะไร ทีนี้ก็เอ่อติดข่าวดูข่าวดูอะไร ทีนี้ก็ทำช่องหนึ่งกับช่องสองลงข่าวหมดเลยค่ะ ใช้เอาเวลานั้นมาลงข่าว <coughs> เมื่อกี้เนี่ยคุณสายพินแกขึ้นมาขึ้นมาทักทาย อืม Incident อ่า happens to all of us. <laughs> Yes. <laughs> <laughs> Mm, I come back now. Mm. I have to learn more English uh, to speak with you. Now I want to um, to keep on and uh, come and um, live uh, many times often. I mean อืมคุณเป็นสวยเอออืมคุณเป็นคุณสายพินบอกค่ะ <laughs> ปีนี้เธอจะไปเที่ยวใช่ใช่ค่ะ คุณสายพินแกจะไปเที่ยวประเทศไทย แกไม่ได้ไปเที่ยวไทยตั้งหลายปีโอ้โหอยู่ตั้งหลายปี อยู่ตั้งหลายปี โดยที่ไม่ได้ไปประเทศไทยเลย แต่พูดถึงนะ ลูกหลานครอบครัวคุณสายพินก็อยู่ที่นี่ แกก็ไม่จำเป็นต้องไปบ่อยนะ อืม แกก็มีอิสระ แต่ถ้าแกไม่คิดถึงนะ แกก็คง เออ ไม่ไปก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่มีอะไรจำเป็นนะคะ ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงที่ประเทศไทย ก็ ก็ ไม่เป็นก็ไม่ได้ไม่ได้ไปไทยนะ ถ้าเกิดว่ามีไม่มีความจำเป็นอะไร เออถ้าไปก็อยากจะไปวัดไปตามวัดตามวาแต่ว่าไปกับลูกนี่ก็จะไปวัดไม่ได้ ลูกก็ชอบไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ สถานที่บันเทิง ตามห้างตามอะไรเงี้ยค่ะ อืม You are going uh, so well speaking English. <laughs> I want to to speak more better better English. <laughs> I haven't speaking English when I living in Norway. Is โอ้ย เขียนภาษาอังกฤษไม่ค่อยเป็นไอเขียนภาษาอังกฤษไม่เป็น อ่านมันก็ไม่ค่อยจะออกเออ Is uh, England at work today? England at work today. You do you mean my husband? Yes, she she, she work, he work every day. She go at work. สวัสดีปีใหม่นะคะยายสมใจ ตั้งแต่ปีใหม่ยังไม่เจอกันเลย <laughs> เพิ่งจะเจอกัน <laughs> เพิ่งจะเจอกันเนี่ยค่ะ <laughs> Yes, your husband. Yes, he he working. He go to work every day uh, early and come come home late today. Mm, late every day, almost every day. Today he want to come home early because he he want to go to to his um, sister <laughs> today. อืมสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังเช่นกันค่ะแม่เพนน้องไม่เจอกันเลยนะ เออเข้าไปดูเข้าไปดูช่องเอ่อช่อง ยายเมื่อเมื่อไม่นานมาเนี่ย ก็เห็นคลิปลงอยู่นะ แต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้เจอกัน แล้วมันไม่เด้งขึ้นนะ เออ คลิปยายสมใจไม่เด้งขึ้น มันก็เลยไม่เห็น ก็เลยไปตามหาเขียนชื่อว่ายายสมใจเออมันถึงจะไปเจอ ไม่เด้งขึ้นอ่ะ ไม่เด้งขึ้นหลายคนนะ กดติดตามเอาไว้ แต่ว่าถ้าไม่ได้ไปดู มันก็ไม่เด้งขึ้น เออ ถ้าดูแบบดูบ่อยๆมันถึงจะเด้งขึ้น ไปตามหานะคะ เมื่อคราวที่แล้วเนี่ย ต้องไปตามหาถึงเจอ <laughs> คิดถึงใครก็ไปตามหาเอา เพราะว่าแม่เพ็ญก็ไม่ค่อยได้ลงเออไม่ค่อยได้ลงคลิปนานๆลงที ลงบ่อยเดี๋ยวคนเขาจะเบื่อเอา <laughs> อืม Yes, I start work at uh, midnight. Oh, you working midnight? Too late. Everyone sleep and you working. <laughs> ลงคลิปอาทิตย์ละคลิปค่ะแม่เพ็ญเอออาทิตย์อาทิตย์ละคลิปก็ไม่เยอะนะ มีมีอดีตสามีอะค่ะกับลูกแกบอกว่า อย่าลงบ่อย เดี๋ยวคนเขาจะเบื่อ ไม่มีสาระอะไรคลิปธรรมดา เดี๋ยวคนเขาจะเบื่อ เบื่อแล้วเขาก็จะไม่ติดตามเขาว่าอย่างนั้น <laughs> อันนี้เขาแนะนำเขาบอกว่าลงอาทิตย์ละครั้งก็พอ ลูกก็บอกลงวันอาทิตย์ละละครั้งก็พอ ทีนี้ไม่เป็นเห็นคนลงเขาลงทุกวันวันละคลิป ไม่เป็นว่า เอ้า คนอื่นเขาลงวันละคลิปทำไมเอ่อเอ่อสามีอดีตสามีบอกให้ลงอาทิตย์ละคลิปเขาบอกว่า อย่าลงบ่อย ถ้าไม่มีอะไรลงแล้วแล้วแล้วคนเขาจะเบื่อ เวลาลงอาทิตย์ละคลิปเนี่ย เธอจะต้องทำคลิปที่มันมีประโยชน์ทำคลิปที่ดี รวมกันอาทิตย์ละคลิป อืม แล้วลงไปใหญ่ ๆ เลยก็แกว่าอย่างนั้น แล้วเราก็ไม่มีคลิปอะไรสำคัญที่จะลงอ่ะ มันก็เป็นชีวิตประจำอ่าชีวิตประจำวันธรรมดานะชีวิตเมียฝรั่ง <laughs> เอออาทิตย์ละคลิป